ปีใหม่แล้วขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องมันมาทุกคนครับปังๆทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ประจำปี2567เนาะครับเนาะพี่น้อง สู้ๆคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาแซ่บๆกับ บ่าวนี่พาแซ่บพานัว กับเมนู ยำหอยนางรมนะครับพี่น้องครับแซ่บๆครับพี่น้อง ผมก็ได้ยำหอยแมงลมนางรมนะครับเนาะ มามา พี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ มาครับพี่น้องยำหอยนางรมครับ กินกับยอดกระถินสุดยอดเลยนะครับ นุ่มดีครับพี่น้องหอยนางรม มามาพี่น้อง แซ่บๆกับบ่าวนี่ พาแซ่บพานัว Channel ครับ ปีใหม่แล้วขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องมันมาทุกคนครับปังๆทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ประจำปี2567เนาะครับเนาะพี่น้อง สู้ๆคือเก่าครับพี่น้อง บ่ว่าจะปีใหม่ปีเก่า สู้คือเก่าครับ นะครับยำหอยนางรม ครับ สุดยอดครับ ยำหอยนางรมครับพี่น้อง แซ่บๆครับ แซ่บครับพี่น้อง ผู้ใดชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง มันๆ ปังๆ สู้ๆ คนนะครับ บ่าวนี่ อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวนี่ บ่าวนี่สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ